สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผมจะลองดูว่าผมจะตายหรือเปล่า ลองดูว่าผมตายแน่เลยเยอะ ตีหนึ่งไม่ถือว่าลืม ตีหนึ่งไม่ถือว่าลืม
อันนี้8-1และเอ้ย9-1และ12-1ฮะโรงงานเยอะเกิน12ตัว เอ้ย 12ตัวจริง
ตี
เฮ้ยทำไมมันลงเร็วกว่าผมอ่ะนี่ก็เอานกเหมือนกัน
ตัวนกมาเลย
ไม่พวกเราเอานกมา เอา มาผมแลกของ เอ้ยเอาคืนมา
ไม่เก็บ
ช่วยด้วย
ผมตายนะไม่เอาคืนมาผมลงตา
ใจเลย วิชาดับ ดูดซึมพอทั้งหมด
เอ้ยเอาของให้มา อาจารย์ไม่ชุบนะตายอ่ะ
ชาติ พลัง เขาเรียกว่าวิชาดูดซึมพลังงานครับ ดูดซึมพลังงานจากแกนโลก
ได้ก็ อย่าโมยอย่าโมย
ผมให้วอครับเมื่อกี้ผมเผลอเก็บไว้ ได้ผมกดยับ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 ไปที่ของนะครับผมก็เลยเผลอเก็บเอาวอลด้วย
ไม่เผลอนะเอ้ยเผลอก็เอาคืนมาดีเนี่ยโอ้ มันเผลอจริงเหรอเผลอจะไม่เอาคืนนะฮะ โอ้สาไฟฟ้าป่าอะไรอ่ะ
เก็บเผลอเก็บในศพ
เก็ตเอามาไอ้โว้
ไม่ได้เอาไปเลยอะไรอ่ะผมไม่ได้เอาไป
ตายได้นะตายไม่ชูนะไม่มีไอ้วงอ่ะ แล้วเดี๋ยวกูตายแล้วไอ้วงไม่มี
ผมไม่ได้เอาไปอ่ะคุณพี
ขโมยดิ ใครเอาไปเอาคืนมา
ผมไม่ได้เอาไป หาคุณก็หาว่าผมเอาไปทุกรอบเลย โอ้
เอามาดิ เอามีคนเอามีคนมีคนอยู่นี่ฮะ โอ้หลอย
ถ้าใครบอกหน้าตายแล้วจะไม่
ฟักไอ้วอลอยู่เลย มีตัวเดียวฮะมันลอยหลัง
ใครบอกหน้า
แบนนะฮะ
หาแล้วก็จะมาแบนมั่วๆโอ้โห ยังไหนถ้าผมกลับไปแบน เสียชื่อจานตีหมดแบนผมเหนื่อย
ไอวอลไม่มีไงตายเพราะไอวอลไม่มีอะบอกให้ เขามีแค่ตัวเดียวน่าจะรับบ่อยอยู่นะ
ตาย ตายแล้วค่ะ
ไอวอล
ผมขอยาครับผมขอยาแค่สองกล่อง
ไอวอลผมไม่มีเยอะทำไม
ขาดแคลนในหัวเกีย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยาให้
เอามาถึงก็ขโมยกันอ่ะจริงๆต้องมีสามลูกแล้วน่ะ โอ้ จริงผมต้องมีสามลูกแล้ว ตัวขโมยกันขยันขโมยจัง
ตรงผมมีคนครับลุง
ไปถึงเหลือ223ความมาสามวัน มีคนอยู่ใน
ผมมียาประเด็นเลย
มันอยู่ในนี้ นะมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วแต่ละตัว แล้วก็
พี่เราช่วยผมด้วยผมไม่มียา ลุงลุงมียาคนมียาให้ผมไหมครับสักกล่อง ผมบอกผมจะตายแล้วก็เหลือ14
แต่โคโน่หมดแล้วครับ
ต้องเล่นสูตรนักแข่ง ตอนไปผมบอกไม่บอกเลย
แตกหนึ่งอ่ะ
ว่าเราลงตรงนี้เลย
เอาไปเลยคน เอาไปเลยคน ผมให้คน ผมให้เลย ไม่ผมกลัวคุณพลาดไง
ปาระเบิดไปช่วยด้วยเพราะว่าเผื่อลุงพลาดทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
คนดูคนดู สายแบกสายแบก7 คิวคน